เมื่อพูดถึงการใช้ภาษาและคำศัพท์ในการแสดงความอาลัยมักจะมีการพิจารณาการใช้ราชาศัพท์และถ้อยคำที่เหมาะสมแต่ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราใช้คำว่า ส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ก็จะสื่อความหมายเหมือนกันนี่คือเรื่องที่น่าสนใจ และมีความสำคัญที่ควรให้ความสนใจมากขึ้น ในปีพุทธศักราช 2559 สำนักงานราชบัณฑิตยสภาได้ให้แนวทางการใช้ภาษาและถ้อยคำเพื่อแสดงความอาลัยอย่างถูกต้องและเหมาะสม แต่ก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าควรต้องมีคำว่า ส่งเสด็จ ด้วยหรือไม่ในการใช้วลี เสด็จสู่สวรรคาลัย นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจและมีความสำคัญในการเข้าใจความหมายของภาษาและความเป็นไปได้ของการใช้ภาษา สำนักงานราชบัณฑิตยสภาได้ตอบโดยอธิบายว่าคำว่า สวรรคาลัย มีความหมายเป็นการตาย ใช้แก่เจ้านายชั้นสูง แต่ไม่ได้หมายถึงการส่งเสด็จไปสู่สวรรค์ ซึ่งทำให้การใช้คำว่า สวรรคาลัย เป็นการสื่อความหมายที่ไม่ถูกต้องนี่เป็นความเข้าใจที่เกิดจากการแปลตรงตามรูปศัพท์ การศึกษาคำว่า สวรรคาลัย จะพบว่ามาจากคำว่า สวรรค์ และอาลัย ซึ่งคำว่า สวรรค์ เป็นคำนามที่หมายถึงโลกของเทวดาหรือเมืองฟ้า และคำว่า อาลัย ก็เป็นคำนามที่หมายถึงที่อยู่หรือที่พักดังนั้นการใช้วลี สู่สวรรค์ จึงหมายถึงสู่ที่อยู่ในสวรรค์หรือสู่ที่พักในสวรรค์และวลี เสด็จไปสู่สวรรคาลัย จึงสื่อความหมายว่า พระองค์ เสด็จสู่สวรรคาลัยหรือ พระองค์เสด็จสู่สวงสวรรค์ มีความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญที่พ้องกันว่าการใช้คำว่า ส่งเสด็จ นำเน่าลี สู่สวรรคาลัย อาจทำให้สื่อความหมายได้ว่าประชาชนเป็นผู้ส่งเสด็จพระองค์ไปสู่สวงสวรรค์ ซึ่งไม่เหมาะสมกับความหมายที่จริงของวลีนี้ ดังนั้นการลดหรือและการใช้คำว่า ส่งออกไปหรือใช้คำว่า เสด็จสู่สวรรคาลัย หรือพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย จะทำให้ถ้อยคำดูสวยงามและสื่อความหมายได้ชัดเจนกว่า ซึ่งเป็นการใช้ภาษาและคำศัพท์ที่เหมาะสมมากขึ้น นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความสำคัญในการเข้าใจภาษา และความหมายของคำศัพท์ และการใช้ภาษาเหมาะสม ในการแสดงความอาลัยทำให้เราเข้าใจความหมายที่จริงของภาษา และคำศัพท์ได้อย่างชัดเจน ทั้งนี้ การศึกษาและเข้าใจภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญ และมีคุณค่ามากในการสื่อสาร และเข้าใจกันในโลกที่เต็มไปด้วยภาษาและคำศัพท์